คิดได้ไงพ่อ พ่อสงกรานต์โพสต์แซวลูกสาว หลังเริ่มอุ้มไม่ไหวแล้ว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ สำหรับครอบครัวของนางเอกสาว แอฟ ทักษอร และอดีตสามีอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์ เพราะแม้จะจบความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยากันแล้ว แต่ก็ยังช่วยกันดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ ในฐานะพ่อและแม่ ล่าสุดพ่อสงกรานต์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับลูกสาว พร้อมแคปชั่นแซวว่า อุ้มไม่ไหวแล้ว โตเร็วกว่าถั่วงอกอีก ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า น้องปีใหม่เวลาอยู่กับคุณพ่อเป็นเลข 11 เลยค่ะ น่ารักที่สุดด้วยค่ะ เอ็นดูคุณปีอยู่กับป๊าป๊าน่ารัก น่ารัก แคปชั่นน่ารัก หน้าเหมือนคุณพ่อสุดๆปีใหม่ น่ารักมากหน้าเหมือนพ่อ ขี้เล่นมากคุณปี น้องปียิ่งโตยิ่งสวย ชอบโมเมนต์ตอนน้องปีใหม่อยู่กับคุณพ่อมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียวน้องปีใหม่ของคุณพ่อก็โตเป็นสาวแล้วล่ะค่ะ และอีกนิดก็จะสูงเท่าคุณพ่อแล้วด้วย เชื่อว่าอีกไม่นานจะต้องเป็นเพื่อนคุณพ่อไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันแน่นอน เอาเป็นว่ายังไงก็เอาโมเมนต์กับลูกสาวมาฝากแฟนๆบ่อยๆนะคะ เพราะหลายคนชื่นชอบโมเมนต์อบอุ่นของทั้งคู่มาก